เชฟพ่อโบ
วันนี้เชฟพ่อโบ หั่นแซลมอนครับอ๋อ
เจ็บปอ
โอ้ดูสิน้องอาสาพูดเชฟพ่อโบเชฟพ่อโบทำอะไร เชฟพ่อโบทำอะไรโอ้ดูครับ มีดเชฟโบครับโอ้หั่นแซลมอนปาด เป็นตะกินเท ดูมีดคมมาก มีดมีดอะไรเท่าไหร่ครับเชฟโบ
โอ้บอกไม่ได้ออกอากาศห้ามออกอากาศครับ
ห้ามกัน ดูครับ
เจ็บปอ
โอ้ยดูดีขนาดน้องอาสายังเรียกเชฟพ่อโบโอ้
เจ็บปอ
ปาดคือหูจักให้ลูกคือยุเป็นแท้
ใคร ใครขโมยปีโป้ไป
<laughs> เชฟพ่อโบครับ อ๋อดูครับ ดูการหั่นแซลมอนครับปาด โคตรตาแสบเลย ผู้ใดบ่ได้กิน โอ้บ่รู้ดอก บ่ฮู้มื้อเนี่ยเกมก็เลยมาซื่อ <laughs> เกม
เมียดากสิกิน
แม่นมีนะสิกินเกมอีหลีมื้อนี้
ในในก็เจ็บแล้ว
แม่นเก็บ มึน
อืม
เขาบอกว่า
กินเหล้ากินเป็นยา
แม่น
ยาชา
<laughs> อย่าช้า ว่าวันจันทร์จะไปยาสางมันเถอะกินก่อน
กินซิ
เจ็บปอ
โอ้ยโอ้เชฟพ่อโบ
อ่า
เชฟพ่อโบครับ หนูเชฟพ่อโบทำอะไรคะ
เจ็บปอ จำพี่
เออดูครับ ปาด วิธีการเชฟโบครับ มีดเชฟโบนี่แบบไม่ธรรมดา บ่ธรรมดาอีหลี เขาคักเขาแน่อีหลี เบิ่ง หั่นบ่มีแบบติดเลยโอ้นี่ มีเชฟของแท้เป็นไดล่ะอย่าสิจื้อบักปอมึงเป็นได
มีเมียนี่อยู่บ้านนี่หามมึนกับเมีย
หามือเอ้าเชฟพ่อโบเชฟพ่อโบเชฟพ่อโบมาอีกแล้ว หนูอะไรฝากถึงเชฟพ่อโบบ้างมานี่
จอบโจรปีโป้
มานี่จอมโจรมีพวกมานี่สิ ครับเอา ฝากไว้เลยครับคลิปนี้ฝากกดบูกดดูกดชม กดเบิงกด subscribe กดแชร์ด้วยครับเด้อโอเคครับ
จอมโจรปีโป้ ใครเป็นจอมโจรปีโป้ ฮะ บอกมัน